สวัสดีค่ะน้องแนทตี้ พระเครื่อง EP นี้เป็น EP ที่ 227 กันแล้วนะคะคุณลูกค้าเก่าคุณลูกค้าใหม่นะคะท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ เราไปเริ่มรายการแรกกันเลยนะคะเป็นรายการที่1นะ รายการที่1นี้เป็นเม็ดยาจินดามณีนะคะนี่นะคะสวยๆเลยนะ2เม็ดนะคะคุณลูกค้าวัดกลางบางแก้วนะนี่นะคะหนูเอา300บาทนะคะ300บาทเม็ดจินดามณี วัดกลางบางแก้วนะคะ300บาทนะคะท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ300บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่2นะคะ รายการที่2นี้เป็นเหรียญไม่รู้หลวงพ่อเหมือนกันนะคะนี่นะคะเหรียญสวยๆเลยนะคะคุณลูกค้า ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ ท่านใดรู้ที่ก็โทรมาปิดนะคะอันนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท นี่นะคะสวยๆกันเลยนะ300บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่3นะ รายการที่3นี้เป็นนางกวักหล่อโบราณนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ นางกวักหล่อโบราณนี้หนูเอา300บาทนะคะ300บาท สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ300บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ รายการที่4นี้เป็นพระพุทธหล่อโบราณนะคะ สวยๆเลยนะหลวงพ่อโตวัดบางพลีนะคะ นี่นะคะ องค์นี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาท สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะพระพุทธหล่อโบราณ หลวงพ่อโตวัดบางพลีนะคะ300 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่5นะคะ รายการที่5นี้เป็นเหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะคะเหรียญพระพุทธหล่อโบราณนี่สวยๆเลยนะอันนี้หนูเอา300 บาทนะคะ300 บาทนี่นะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ เหรียญพระพุทธหล่อโบราณนะคะ300 บาทนะคะองค์นี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่6นะคะ รายการที่6นี้เป็น แม่กวนอิมดำนะคะผงคุกลักนะ ครูบาเป็งนะคะคุณลูกค้า350 บาทนะคะ แม่กวนอิมดำผงคุกลักครูบาเป็งหนูเอา350 บาทนะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะ ชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ350 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่7นี้เป็นพระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะ นี่นะคะพระปิด ตาเนื้อเมฆสิทธิ์นี้หนูเอา350 บาทนะคะ350 บาท นี่นะคะสวยๆเลยนะสนใจโทรมาปิดได้นะคะ350 บาทนะหนูเอา350 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่8นะคะ รายการที่8นี้เป็นพระชัยอยุธยานะคะ ปิดทองทาชาตินะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะ คุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะคะอันนี้หนูเอา350 บาทนะคะ พระชัยอยุธยานะคะ ปิดทองทาชาติเนาะ350 บาทนะคะ สวยๆเลยนะ ถ้าชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ รายการที่9นี้เป็นพระเชียงรุ้งนะคะ เป็น พระเชียงรุ้งเนื้อทองแดงนะคะ เขาบอกแบบนี้นะคะ แต่ห้ามหนูก็ดูไม่เป็นนะ เจ้าของเขาบอกแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะ หนูเอา400 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ นี่นะคะพระเชียงรุ้งนะคะ องค์นี้เอา400 บาทนะคะ คุณลูกค้า400 บาทนะ สวยๆเลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะ รายการที่10นี้เป็นพระชินราชนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะ พระชินราชองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท เห็นกันชัดบ่เนาะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ สนใจโทรมาปิดได้นะ สวยๆเลยนะคะ พระ ชินราชนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่11นะ รายการที่11นี้เป็นพระสมเด็จนะคะ สวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ พระสมเด็จองค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า นี่นะของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ พระสมเด็จหนูเอา400 บาทนะ ท่านใดสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะต่อไปนะคะเป็นรายการที่12นะ รายการที่12เป็นพระสมเด็จ อย่างนะ พระสมเด็จเผ่า น่าจะไม่ผิดนะจุดมา พระสมเด็จเผ่านะคะ คุณตาเขาบอกแบบนี้นะ นี่นะคะด้านหลังมันเป็น มันมีตาค่ะแต่แมงอะไรไม่รู้มันเหมือนแมงแค่นะคะคุณลูกค้าเนี่ย นี่นะคะเหมือนแมงมัน เล็มๆแค่ๆแง่ๆนะคะคุณลูกค้า องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาทพระสมเด็จเผ่านะคะด้านหลังมีตาเนาะ นี่นะคะ400 บาทนะคะ400 บาทคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะ400 บาทนะคะสวยๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่13นะคะ รายการที่13นี้เป็นพระปิดตาผงจุ่มรักนะคะ นี่นะคะพระปิดตาผง พระปิดตาผงจุ่มรักนี้หนูเอา400 บาทนะคะ400 บาท คุณลูกค้าท่านใดสนใจชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ สวยๆเลยนะคะ400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่14นะคะ รายการที่14นี้เป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่นะคะพระซุ้มกอสวยๆเลยนะ องค์นี้หนูเอา400 บาทนะคะคุณลูกค้า400 บาทนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะ สวยๆเลยนะ400 บาทนะคะนี่ค่ะ สวยมากๆนะคะ400 บาท ต่อไปนะคะเป็นรายการที่15นะคะ รายการที่15นี้เป็นพระพลายคู่นะคะคุณลูกค้า นี่นะคะสวยๆเลยนะ สนใจโทรมาปิดได้นะคะพระพลายคู่องค์นี้หนูเอา2องค์นี้นะคะ400 บาทนะพระพลายคู่นะคะ สนใจโทรมาปิดกับหนูได้นะสวยๆเลยนะคะสวยมากๆเลยนะคะอันนี้400 บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่16นะ รายการที่16นี้เป็น มันเป็นพระองค์จิ๋วอะค่ะคุณลูกค้าเป็นเนื้อดินนะเป็นพระปิดตา กับพระพุทธนะคะ เนี่ย มันเป็นพระปิดตาองค์น้อยๆนะองค์จิ้วๆนะคะคุณลูกค้า มันได้มาจากมันอยู่ในตลับนี้นะ มันมี60องค์นะคะคุณลูกค้า60องค์นะ น้อยๆจิ๋วๆนี่ก็เยอะเหมือนกันนี่60องค์นะคะอันนี้ เอา500 บาทนะ500 บาทนะคะคุณลูกค้าท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะหนูขยายให้ดูเนาะ ไม่เป็นพระอะไรมันเป็นปิดตากับพระพุทธอะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะคะคุณลูกค้า60องค์นะคะอันนี้มี60องค์นะหนูเอา500 บาทนะคะสนใจก็โทรมาปิดได้นะชอบก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ มัน ปิดตาแต่ละอย่างไม่เห็นเหมือนกันสักองค์ไม่ค่อยเหมือนกันนะเนี่ย หนูได้มาแบบนี้นะ องค์มันจิ๋วหรือเปล่าเขาเลยใส่ตลับให้มันอยู่ในอันเดียวกันเลยเนาะ <laughs> ต่อไปนะคะเป็นรายการที่17เนาะ รายการที่17นี้เป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อแก้วนะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนี่เอา500 บาทนะคะ500 บาท ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะสวยๆเลยนะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะ สวยมากๆเลยนะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่10รายการที่17นะคะ รายการที่17นี้เป็นผ้าร่วงเนื้อตะกั่วสนิมแดงนะคะ กุบ้านละหารนะคะคุณลูกค้านี่นะคะ สนใจก็โทรมาปิดกับหนูได้นะ ผ้าร่วงเนื้อตะกั่วสนิมแดงกุบ้านละหารนี้หนูเอา550 บาทนะคะคุณลูกค้า นี่นะคะ550 บาทนะ นี่เลยนะคะสวยๆเลยนะคะสนใจโทรมาปิดได้นะ ต่อไปเป็นรายการที่19นะคะ19นี้เป็นพระยอดขุนพลธาราวดีนะคะกุลำพูนนะคะ นี่นะคะดูลูกค้า องค์นี้450 บาทนะคะ450 บาทนะพระยอดขุนพลธาราวดีกุลำพูนนะคะ450 บาทนะคะสวยๆเลยนะสนใจก็โทรมาปิดได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการสุดท้ายเนาะรายการที่20นะคะ อันนี้เป็นพระบูชานะคะคุณลูกค้ากว้าง 4.6 นิ้วนะนี่นะคะ ขยายเนาะหนูขอขยายเพิ่มเนาะเดี๋ยวให้ดูทีละน้อยเนาะ สูง 8.2 นิ้วนะนี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะคุณลูกค้า พระบูชานะคะ พระบูชาองค์นี้นะคะ หนูเอา800 บาทนะ สวยๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจโทรมาปิดได้นะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะ800 บาทนะคะ คุณลูกค้าสวยมากๆเลย ไอ้ตรงนี้ด้านล่างเนี่ย ตัวจะเป็นช้างนะคะ คุณลูกค้า ช้างแรด แรดหมดเลยนะ โหลืมบอก <laughs> เป็นช้างนะคะ ช้างแรดเลยนะ800 บาทนะคะ ชอบก็โทรมาปิดได้นะ สุดท้ายนี้นะคะของ EP ที่ 227 นี้นะน้องแนทตี้ พระเครื่องนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ คุณลูกค้าเก่า คุณลูกค้าใหม่นะคะ ท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ที่เบอร์โทร 092-904-5735 ID Line เบอร์เดียวกับเบอร์โทรเลยนะคะ 092-904-5735 นะคะ ของหนูมีแต่พระสวยๆนะคะพระบ้านๆนะ ท่านใดชอบสนใจองค์ไหนก็โทรมาปิดกับหนูได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลาหนูเอาคลิปใหม่ๆลงนะคะ คุณลูกค้าจะได้เห็นเป็นคนแรกจะได้พระสวยๆไปครอบครองนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ